หนึ่งเนาะ
นี่ก็ปอกกระเป็ดบ่เอาละนี่มาเอาตัวนี้นี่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 
เอา คอยดูสมเนาะเขาก็เสียเอาจ้ะ
ตัวต่ำนี่
จ้า อือทางนี้ทางนี้ นี่จ้า
อืม
พอดีไปสมพอดีนั่งสมมวนๆจ้าพี่น้องหวัดดีจ้าปลาหน่อไม้ไร่คือเก่าพี่น้องเขามากับพ่อเลยนี่จ้ามีแต่แหนงงามๆมากับสองคน กับไอ้พลจ้า
ป่าหน่อไม้คือเก่าแหละเนาะ
แมน
เอาไปเบิ่งไปชมกันคือเก่าครับพี่น้อง
ไป
ไป
เน่
เอาเอาได้ไหม
ขยาวขยาว จ้า แหนงสูงแต่ว่ามันงามเลยพี่น้อง
ไปพูดแล้ว
ปิดหน้าให้เนี่ยกำลังงามพี่น้อง จ้า หน่อไม้ต่ำจ้าพี่น้องว้ายอ่อนช่วยๆเลยจ้า อืม แหนงน้อยๆสวยพี่น้องอ่อนๆเลยจ้านี่ นี่งามบ่ งามเนาะ แหนงน้อยแหนงงามเด้อพี่น้อง อืม พักป้อยเลยนี่จ้า แหนงสวยๆ อ้างามแท้พี่น้อง งามแฮงพี่น้องพี่น้อง จ้าโน่แหนงอีก ได้สี่แหนงจ้าสวยๆจ้า จ้า อืมงามเด้อ
นี่เออทำมือน่ะ
แหนงงามๆเลยจ้า
นั่น เออนี่ก็แม่น อันเดียว โอ้แล้ว สามสี่แหนง
สามแหนงสี่แหนง <laughs> โอ้ยพอได้เล็มเด้อพี่น้อง ยาวโพดจ้าสวยๆ
นี่ตัวหนึ่ง เอาเลย
มา จ้าได้สองแหนง ก็แบบมืออ่อนบ่อ่อน มาจ้าพร้อมเอาละจ้าพี่น้องเบิ่งแหนงน้ำใหม่กำลังขึ้นนี่นี่จ้า สองแหนงสามแหนงอยู่
เดี๋ยวตัวนั้นกันเดี๋ยว
มามามามันเอาบ่ได้แล้วบ่มีเสียม ผู้ดีโนนะ นี่สิเอาได้พี่น้องโนนางดินตัวนี้เอาเนี่ยแล้ว นี่
ตอนนี้เป็นน้อยบุเข้ามาเลยปีนี้นะ
เนาะ มัน
ปีกายนี่มาอยู่เลย
มันหลายหม่องเลย
โอ้โห ข้าว
จ้าทำไมจะมาไต่ทำไมตรงนี้ เนี่ยพี่น้อง อวบคักหน่อไม้ เรียบร้อย นี่น้อยๆทั้ง น้อยน้อย นี่เอานะ
เอายังงามเลยนะ
อ๋ออย่าว่ามันมืดเลยพี่น้องมึงในมิตรนอมงาม จ้า หน่อไม้แบบสวยๆเลยจ้าพี่น้อง <coughs> นี่อ๋อหน่อไม้ไหม โคตรงามเลยพี่น้องมึงนี่ สมุยแต่สะออนดิอยากเจอแต่แบบนี้ด้วยเนาะ มันเริ่มมันเริ่มสิเมิดแล้วมิแต่อยากเจอแบบนี้ ได้ได้ซ้ำนี่ก็ดีใจนะ <laughs> มันเริ่มสิเมิดเลยเด้ นี่เลยจ้าสวยๆเลยจ้านี่
มีแต่แหนงแหนงแหนง
ช่วงนี้ผู้ใดก็อยากกินแต่แหนงมันมันอ่อน แกงหน่อไม้เที่ยงขึ้นตะเกียวเข่าลองเบิ่งแม่นบัดนี้เอ้ยผักปันยัง เนาะพี่น้อง นี่แต่ยอดอ่อนๆจ้าพี่น้องมึงในนี่นอ ขนาดแหนงมันได้นี่ เรียบร้อยจ้าสวยๆ นี่สวยๆเลยจ้า พี่น้องสมแล้วก็สิประมาณนี้จ้า
งามเนาะ
งามจ้าเอามาอีกยัง
เอาเก็บบาดนี่
แล้วก็สอบมา
เอาดิ
จ้าเรียบร้อยแล้ว ยุ่งก็หลาย ใส่ แหนงจ้าพี่น้องแหนงน้อยๆเรื่อง นี่จ้า สวยๆจ้า มาให้แหนง จ้า จ้า
อ่าสิมาเห่าอย่างเดี๋ยวนี้
นี่
มาหาหน่อไม้มาเห่าอย่าง
ที่ฉันมันอย่างน้ำลังเจ้าของบ่ทัน โอ้งามเด้ แหนงบางใหญ่หนึ่งพี่น้องมึงในซีแหนง ค่อยว่าเขาปรากฏเห็นอีกเมื่อกี้นี่อันหนึ่ง ตาฝาด ไปเลยพี่น้อง
เอาฟันฟันฟันก็สิฟันนะเอา
ฟันนั่นเลยไม่จังโบนั่น
เอาซ่อมเอา
สอบมือนั้น เฮ้ยงามเด้ นี่จ้า นี่หน่อในห้องน้ำ หน่อนี่เอากับขีดดินเลยหน่อนี่ หน่อนี่เอาสูงเด้อพี่น้องหน่อนี่ เขาเอิ้นแหนง โอ้บอกอ่อนเลย เอาบ้องอ่อนๆ เป็นอยากรุด ทำไมอ่อนๆเลย อ่อนๆเลยจ้าสวยๆจ้า เอาบ้องมันก่อนจะได้บ้องอ่อนนั่นแตกซ้ำ อืม เราจะไม่ให้แตกก็ได้เอามากระสอบ อึ๊บ จ้าเรียบร้อย ป้าแหงน่ะ
โอ้ย
อืมพี่น้อง น้อยอ่อนๆเลยจ้า อืมหน่อนางดินพี่น้อง สวยๆจ้า กอเดียวพี่น้องยั่วๆเลยจ้าเบิ่งแน่นี่ กอเดียวกอเดียว อันนี้ตัวเพิ่งนี่ตัวอยู่เพิ่งนี่ เฮ้ยยังไงนี่เอาเนาะนี่คือยังไม่เอา เนาะแม่เนี่ยไม่ใช่เอาได้
เดี๋ยว
ดีกันมาอยู่ทางนี้ เลยจ้า แหนงสวยๆไม่ยิ้มหวยพี่น้อง นี่จ้าสวยๆเลยจ้า แหนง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 อืม พี่น้อง แหนงมีแต่แหนงงามๆเลยจ้า นี่เลยจ้าสวยๆจ้า
เดี๋ยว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 
ไหน
เออ
ที่กำลังขึ้น จ้า
อย่างงาม
งามๆเลยพี่น้อง จ้า
เออหน่องามเถอะวะ
เงิน แหนงแหนงแหนง แหนงอ่อนๆจ้า จ้าพี่น้องสองกอ
เอา
เต็มเต็มเลย
เบิ่งพี่น้อง มาชมผลงานของมื้อนี้ เนาะ
แมน
เอา
ป้า มีแต่แหนงงามๆพี่น้อง โคตรโพวันเอาไม้แหนงงามคัก
โอ้ยธรรมดาเด้อ หลายเติบเลยนี่
แมน
ฮะ นี่แต่แหนงบวบเนาะ
จ้า
สุดยอดเลยพี่น้องเลยบ้าง เอา
มาแต่เช้าก็ได้แต่เช้าจ้าหน่อไม้นะ
เอา ซ่อม เซ็ตเขาก็กลับเลยวันนี้เนาะ
แมน
มื้อนี้ก็น่าสิซ้ำนี้เนาะสามุย
แมน
ผมไม่ว่ากันไหมครับผม
จ้า
ให้ชม ซ้ำนี้แหละมื้อนี้หามันสายล่ะ กลับบ้านกลับช่องกันครับ
อืมไม่ไหม ตรงนี้พี่น้อง แต่ละแหนง ขนาดว่าแหนงขึ้นสูงเลยได้นี่ ยังมีแต่อัน แหนงใหญ่ๆ
อวบขนาด เออเก็บมา
เรียบร้อยจ้า นี่เลยแหนงแต่ละแหนง นี่เป็นแหนงอวบๆใหญ่ๆเลยพี่น้อง เสียงรถลงมาหาหน่อไม้อีกเลยพี่น้อง ดีนะมาแต่เช้า
ครับกัน
ไป
เอา